ข้อ 1 ค่ะ ถามว่าส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนที่เขาให้มาคือข้อใดต่อไปนี้นะคะ เราก็จัดการเลยนะคะ ตัวนี้เรากระจายกำลัง 12 เนี่ยเข้ามาให้ทั้งเศษทั้งส่วน ก็จะเป็น 2i ยกกำลัง 12 ส่วนด้วย 1 บวก i ยกกำลัง 12 นะคะ เวลาคิดนะคะ ตัวบนเนี่ยคงไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ ก็กระจายเข้าไปธรรมดา แต่ว่าตัวล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอา 1 บวก i ไปยกกำลัง 12 เนี่ยมันเยอะจังเลยนะคะ ให้ทำแบบนี้ค่ะนะคะ แยกมาคิดนะคะ ไปหา 1 บวก i นะคะกำลัง 2 ก่อนว่าได้เท่าไหร่นะคะ ลองหาดู มันก็คือจะเป็น 1 บวก i คูณกับ 1 บวก i แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลัง2นะคะ แล้วก็บวกด้วย 2 หน้าหลัง ก็ได้เป็น 2i แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง2นะคะ ก็คือเป็นบวกด้วย i กำลัง2นั่นเอง ก็คือลบ1ปรากฏว่ามันก็จะตัดกันไป เห็นไหม ก็จะเหลือแค่ 2i อย่างเดียวนะคะ สรุปตอนนี้เรามาทำแบบนี้นะ อันนี้กระจายกำลัง2เข้าไป เป็น2กำลัง12 คูณอยู่กับ i กำลัง12 แต่ตัวล่างเมื่อกี้อย่างที่พี่บอกนะคะ แบ่งกำลังให้มานะคะ มาคิดกำลัง2ก่อนนะ มันก็จะได้มาเป็น สรุปนะคะ มันก็จะได้เป็น 2i นะคะ แล้วก็เหลือแค่กำลัง6นะคะ เพราะเราคิดว่ากำลัง2ไปละ คือเราแบ่งแยกออกมานะคะ ทีนี้ก็จะได้เป็น2กำลัง12 คูณอยู่กับ i กำลัง12 ส่วนด้วย2กำลัง6 คูณอยู่กับ i กำลัง6 เหมือนกัน อย่างนี้ค่ะ ก็ตัดกันนะคะ อันนี้ก็จะเหลือเป็น i ยกกำลัง6นะคะ อันนี้ก็ตัดเป็น2ยกกำลัง6 ทีนี้ต้องมาคิดว่า i ยกกำลัง6เนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ i ยกกำลัง4มันได้เท่ากับ1นะคะ ก็มาคิดเหลือ i อีก2ตัวเป็น i ยกกำลัง2ก็ได้เป็นลบ1นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย i ยกกำลัง6ก็ได้ลบ1มาคูณกับตัวนี้นะคะ คูณกับ2ยกกำลัง6นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ2ยกกำลัง6หรือก็คือลบ64นั่นเอง ก็เป็นส่วนจริงแล้วนะคะ ข้อนี้ไม่มีส่วนจินตภาพ เราก็ตอบข้อ1ค่ะ